วันนี้เราไป ลาวกันนะคะ เมื่อกี้เราผ่านไปทางรัตนะน้ำท่วมโอ้ มีแต่น้ำท่วม หมู่บ้านบางหมู่บ้านเข้าไม่ได้เลยกับรถต้องใช้เรือเข้าไปนะคะเนี่ยน้ำท่วม เต็มถนน เข้าไม่ได้ สะพาน น้ำเต็มไปหมดเลย ไปนี่นะคะดูน้ำเนี่ย ขอบสะพานนี่ ดันมาถึงหัวสะพาน ฝนหยุดตกไปเป็นอาทิตย์แล้วน้ำก็ยังอยู่ มวลน้ำมันเยอะมาก นี่เราก็เดินทางเกือบถึงแล้วนะคะ ที่เนี่ย ไปที่มุกดาหารข้ามสะพาน มิตรภาพไทยลาว เกือบถึงแล้วค่ะ เสียเวลานิดหน่อย น้ำท่วมเข้าไม่ได้ถนน โดนน้ำท่วมอันนี้เราจะไปที่จอดรถนะคะ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยค่ะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้เป็นแม่น้ำโขงนะเป็นสะพานแม่น้ำข้ามแม่น้ำ แม่น้ำโขง อันนี้ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ย
You have arrived.
Yeah, where's the parking?
Where the parking? Where is the parking? จอดรถจอดรถเราจะไปตรงไหนเนี่ย ไหนดูสิ อันนี้นู่นค่ะสะพานไม่ข้ามแม่น้ำ ตรงนี้ This uh, the Friendship Bridge สวรรณเขต อันนี้เราจะไปขึ้นสะพานกันนะคะเมื่อกี้เป็นหลงมาค่ะรอบหนึ่ง Why they not see it เนี่ย
Slight left.
What am I doing here?
Let's go.
In four hundred meters, make a U-turn.
They're using this as parking.
รถบรรทุก We have to get in there. Go there.
In here? No.
Yes. I have a look.
Not here, there.
Uh go there. Where is it?
Where?
รถบรรทุก I have a look. อ่ะ หาไม่เจอ นี่เป็นที่จอดรถ เราจะข้ามไปเราเอารถมาฝากไว้เนี่ย
Yeah, he's come to see you. He's come to see you.
นี่เป็นอาคารที่จอดรถ ใช่ สะพานมิตรภาพไทยลาว อืม สอง ฝั่งไทยกับฝั่งลาว เดี๋ยวแฟนต้องลงไป เอาวีซ่าที่เนี้ยวีซ่าลาว This is ข้าวปุ้น
You can take a photo. I'm not. I'm just just get on with it. Take your photo.
<laughs>
Got any photo?
Yes. อืม ข้าวปุ้นแตกต่างนะ แตกต่างข้าวปุ้น เป็นข้าวปุ้นน้ำใสๆ อันนี้จะเป็น มะนาว พริกสด อืมพริกสดกับมะนาว มีน้ำตาลด้วย น้ำตาลเครื่องก๋วยเตี๋ยว Oh, vegetable vegetable
Salad.
salad
Lettuce.
lettuce no with cabbage little bit of cabbage. โอ้ข้าวเปียกกันนี่ ข้าวเปียก is noodle uh, soup uh, noodle. They have three noodle here pho ข้าวปุ้น and ข้าวเปียก อันนี้เรา go we go to eat here. <laughs>
Where are we going?
Come here. นางใสเนาะ นางสีบอก
There.
<laughs> นางมองแก้ว อันนี้เป็น ถนนในลาวนะคะ ที่ใกล้ๆโรงแรม เราก็มาเดินเล่น มากินข้าวมากกว่า แต่เรากินเฝอไปอร่อยดีนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู <laughs> อันนู้นเขาเรียกว่าโรงเรียนโฮมมังโฮมมัง อ๋อ นี่เป็นร้านอาหาร บุฟเฟ่ต์เนาะ บุฟเฟ่ต์ ทะเลจุ่มปิ่งว่าค่ะ เบิร์ดเราลองกินแต่ละ อันนี้เป็นร้านขายสุขภัณฑ์ ของลาว ร้านอาหารแปดดาว ร้านขาย This is in ลาวสวรรณเขต เมืองสวรรณเขต ร้านอาหารร้านอะไรเยอะแยะเลย อันนั้นจะเป็นเบียร์ลาวแล้วเฮ้ยโอ้ดิเชตเบียร์ลาว <laughs> Want to go there?
No, I want to go to the
Uh,
Not open anyway.
in the evening. Supermarché Supermarché de Laos เขาขายโอ้มีไฮนิเก้นสไตล์เป็นยุโรปขายเบียร์อันนั้นขายกาแฟ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งอะไรธุรกิจเนาะแหล่งธุรกิจตามถนนเนี่ยก็เปียมา
The coffee.
มาชิตุงสวรรณเขต ที่นี่เขตสวรรณเขตเรามาเลาะเลาะเล่นเล่นกันรับสมัครพนักงานโอ้นี่ไงด้วยหนังสือเขา รับสมัคร รับสมัครพนักงาน บริษัทอย่างไรเนี่ยโอ้บริบริสตาเสิร์ฟซอย ซอยถือก็แม่ถือ เอ้าล่างล่างเด็กแม่บ้านล่างถ้วยไอฮะ
Uh, no idea.
No, not the same.
No, not really. No.
They mix them.
Yeah.
เยอะๆนั่นก็จะเป็นที่เขายืนเข้าแถวหน้าสถานทูตนะคะที่เยอะๆอย่างนั้นก็เป็นคนที่มาเอาวีซ่านะจากไทยที่เขาเหมารถมา อันนี้จะเป็นรถตู้มาจากไทยโดยเฉพาะถ้าเขาเหมานักท่องเที่ยวจะมาเอาวีซ่ากลับเข้าไทยนะคะ เนี่ยส่วนมากจะเป็นคนจีนเยอะสุดเขาบอก
Ah.
เข้าซอยทางด้านนู้นนี่ถนนเป็นสีแดงถนนฝุ่นอยู่นะ Come on.
Yeah, but the shopping mall looks like it's headed down it,
สวรรค์ไอเทค
doesn't it?
Uh, yes, but they have there, I think. Oh, cannot go in there.
Go around it.
สวรรค์ไฮเทคไฮเทคอันนี้เราจะไปช้อปปิ้งในห้างเนี่ย อันนี้เป็นห้างใหญ่สุดละที่นี่ของเขตที่เนี่ย Here. But oh, what is that, Richard? This see jewelry. Oh, they have a lot of things. Is there a lot of things close? Oh, What is that? Thai. They have Thai too. And เบียร์ลาว everything. เดี๋ยวอะไรแต่ไทยที่อะไรนี้ โอ้ ไม่ใช่ จำได้ นี่โออิชิ มีดีน่า มีแลคตาโซย เพสโต้ โอรีโอ But they empty as well. ของเล่นเด็กๆ Is อันนี้เป็นผ้าห่มกันหนาว ราคาสองแสนสามหมื่นห้าพันกีบ ผ้าห่ม นอนนี้สามแสนแปดหมื่นสองหมื่นสองแสนห้าหมื่นห้าพันห้าห้าแสนสองหมื่นบาท ผ้าห่ม น้ำ ชุดว่ายน้ำที่หาได้ Can you film me Richard?
Hmm?
Please, can you help me or film me, please? ชุดว่ายน้ำ เรียบร้อย อันนี้ก็อีกชุดว่ายน้ำ อันนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำ มีสามสไตล์ให้เลือก เมื่อทางมีสำนีละ หมดห้างนี้นะคะ เอาเลือกตัวนี้ อันนี้หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เอาตัวนี้นะ Take this. Okay, that's it. รถอยู่ในวงเวียนมีสิทธิ์ไปก่อนมันบอก <laughs> เออ เบียร์ลาว โอ้ look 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 he have เบียร์ลาว <laughs> แซ่บ Cheers. อืม อร่อยเหมือนกันนะเบียร์ลาว อืม
Beer Lao.
ไม่แหละไม่อันนี้เขาเรียกกะแหลม ไอติมเป็นกะแหลม อืม สั่งมาสองก้อนเจ็ดพันกีบ แซ่บตัวละ อืม แซ่บ Thank you.
What's table?
There
Oh, yeah.
have table and
Yeah, there's a table in there.
and swing chair. Eat and swing. This is me come here, but this is Mekong River. This is just that this is Thailand. We are in Laos now, and the name is Savannakhet. That is the bridge, Friendship Bridge. The second ship, the second ship, second bridge they made that. That is Mukdahan.
Thank you.
กินข้าวกันที่เนี่ย เป็นร้านอาหาร แล้วก็โรงแรม บรรยากาศ But I gone wrong with that because my my video is not good.
What?
This is done.
Oh.
This is menu.
Pilgrim's Kitchen and Inn. Yeah, get it here.
This I need the name. <laughs> So I I ordered the red wine. We should have the beer lao. Mm, beer lao, fifteen thousand key. They got they got breakfast, salad. They got pizza. This American, Mexican, Indian. Oh, they should they have Indian. They got Indian.
I know. Remember, we looked at it before.
Yeah, why you remember this? <laughs>
I remembered.
So, so Richard, he like Indian food. He will order Indian food. I like pizza. <laughs>
You can have pizza, nothing to stop you having pizza.
So I will order the pizza. Yes.
I'll do a cheers.
อืมแซ่บอยู่ตัวละสิชุดอืมแซ่บแมงวันพร้อม <laughs> อืม อร่อยมากเลย It's good, very nice taste. Just like it. Thank you. Local food. อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสาหร่ายเนาะนี่ค่ะ
River seaweed.
ตากแห้งเอามาทอดเนี่ย ใส่กับอันนี้อร่อยมากเลย อะไรนะ อันนี้เป็น What is name?
Chicken masala. Chick butter chicken masala.
อือหือ
Butter chicken masala.
อันนี้เป็นอาหารอินเดียคนที่ชอบอาหารอินเดียนะคะ ชอบมากก็บอกอร่อย ที่อังกฤษเขาจะให้เยอะมากแต่ที่นี่ได้นิดหน่อยจะไม่ happy เท่าไหร่ <laughs> ที่อังกฤษจะให้เยอะมากที่นู่น เมนูหนึ่งก็ให้เยอะๆ มีทั้งผักด้วย อืมแซ่บ <laughs> อืม ดูเขากินยังไง ดูคนอังกฤษกินอาหารอินเดีย รู้จักอินเดียนานแล้ว อืม How you eat that?
Mmm.
Oh
Mmm.
จิ้ม ใส่ปาก
Mmm.
อืม แซ่บ <laughs>
Mmm.
It's good.
Mmm.
Tastes nice. อืม อันนี้เป็นแผ่นโรตีเขาเรียกว่าแผ่นโรตี โรตี นี่กินกับข้าว อืม Have example.
What? Open the mouth.
<laughs> Have open the mouth. Yes, that's it. แซ่บตัวละ อืม อืมแซ่บแล้วอร่อย อืม ไม่หวานนะคะ มีแต่ชีสแล้วค่ะ อันนี้เป็นพิซซ่ามาแล้ว ตัดให้เรียบร้อยเลย อย่างแซ่บเลยเปยชีสหนาๆ นุ่มๆ แซ่บ อืม รถอยู่ในวงเวียนมีสิทธิ์ไปก่อนมันบอก อยู่วงแม่พูดดี
You can walk.
อันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องในโรงแรม โอ โอวารอน ชื่อโอวารอนนะ อาวารอน เนี่ย อาวารอนเรสซิเดนต์ เนี่ยค่ะ เตียงนอนเขา ห้อง ขนาดเล็ก ก็จะมีเตียง มีตู้มีตู้เย็น มีแอร์